ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปพระเครื่องผ่านช่อง YouTube ของประภาสขอบพิมายนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการขยายเนื้อพระนะครับ ที่พูดไว้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับจะมีเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดขาวเม็ดขุ่น นะครับเม็ดเขียวตรงไหนนะเมื่อกี้ อ่ามันจะมีนะครับ แต่ว่าเนื้ออยู่ตรงไหนก็หาไม่เจอแล้วนะครับ เนื้อสวยเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เราจะมีเม็ดพุทธคุณนะครับให้เห็นอยู่นะครับ นี่ครับ สำหรับองค์นี้นะครับเกศคดนะครับ นี่ครับนะครับ เกศของท่านคดนะครับ เม็ดขาวขุ่น ขาวหม่นมีนะครับ นี่ครับ ให้ภาพบรรยายเอานะครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ การบรรยายของเราก็ ข้อมูลไม่ <laughs> ไม่แน่นพอนะครับ <laughs> นะครับซอกรักแร้นะครับก็จะแหลม ขึ้นไปนะครับ ไหล่ซ้ายนะครับ ไหล่ขวาก็จะต่ำกว่านะครับ ไหล่ไหล่ขวาจะจะสุดนะครับ เส้นคอครับมีนะครับ ใบหูครับ มีนะครับ นะครับหมูนะครับจะเห็นนะครับ นะครับ หมู ยาวลงมาถึงชนไหลเลยนะครับ นี่ครับ เหยียดคดนะครับ ฐานชั้นล่างครับ ตรงกลางจะยุบนะครับย่นนะครับ นี่พุทธคุณนะครับโผล่มาให้เห็นนะครับ เสียงเบาไปหรือเปล่าครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะระบบเสียงจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับ เราไปดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูพรุนนะครับ ครับจะเห็นมวลสารโผล่มาให้เห็นนะครับ ด้านหลังครับ นี่คือด้านหลังขององค์พระนะครับ โอ้สวยจริงๆครับองค์นี้ครับ แต่ถ้าลองน้ำขมิ้นแล้วไม่รู้จะผ่านไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ เม็ด พุทธคุณนะครับ เม็ดพระธาตุนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาชมกัน ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ นี่คือกำลังใจนะครับที่จะ หาพระมาลงนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าไม่มี ติดตามไม่มีกด กดแชร์ให้แล้วก็ คงจะไม่มีกำลังใจทำต่อนะครับ ก็พยายามปรับปรุงแล้วนะครับพยายามทำดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ งานสารเต็มองค์เลยทีเดียวนะครับ สุดยอดไปเลยนะ กลับมาดูนะครับดูข้างล่าง สวยนะครับสวยสวย สุดยอดเลยนะ มีคนบอกว่า อย่าเคลื่อนไหวมากนัก <laughs> ดูไม่ชัด <laughs> ดูไม่ทัน <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ เรื่องจุดอ่อนเรื่องประสบการณ์นะครับ ข้อมูลก็ไม่แน่นพอนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับการบรรยายก็ อาจจะไม่สมปรารถนา นะครับกับคนที่รอฟังนะครับ ขออภัยนะครับ ก็เป็นการสร้างคลิปนะครับ เป็นการทำคลิปสร้างรายได้นะครับลงช่อง YouTube นะครับ เป็นครีเอเตอร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับแต่ยังไปไม่ถึงไหนนะครับ <laughs> ผู้เข้าชมยังน้อยอยู่นะครับ ก็จะทำสองช่องนะครับช่องนี้ก็ประภาสขอพิมายนี่ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ อ่าอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นภาพสตูดิโอนะครับนั่นก็เป็นคลิปทั่วไปนะครับ การท่องเที่ยวการทานอาหารนะครับ อ่าเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับอันนั้นก็ อีกช่องนึงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คือเป็นการทำคลิป สร้างรายได้นะครับเป็นการทำช่อง YouTube นะครับ สร้างรายได้นะครับ ก็ขอฝาก ทุกๆท่านด้วยนะครับ พระจะแท้จะเก๊จะเก่าจะใหม่ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ที่ ทุกท่านนะครับที่ศึกษามานะครับ ถ้าดูแล้วชมแล้วนะครับเข้าตานะครับก็ ชอบก็ทักเข้ามานะครับสอบถามราคากันได้นะครับ แต่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ อ่า ก็เป็นการทำคลิป ทำช่อง YouTube นะครับ สร้างรายได้นะครับ ก็ ผลไปได้นะครับก็เป็นการโฆษณา ขายไปในตัวนะครับหากมีคนชอบก็ขายนะครับ ก็ปล่อยนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดได้มีคนชอบก็ผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ไม่เสียหายอะไรนะครับเนาะ สำหรับท่านที่จะเช่าจะ บูชานะครับก็ต้องดูให้ดีซะก่อนนะครับต้องศึกษามาพอสมควรนะครับ จุดตำหนิยังไงเนื้อยังไงแบบไหนนะครับก็ต้องศึกษามาให้ ให้ดีนะครับดูให้ดีก่อนการตัดสินใจก่อนตัดสินใจเช่าซื้อนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมา จนถึง ช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ